มาแล้วครับมาแล้วครับ เหี้ยใส่หมวกด้วย แต่กูพอจะรู้นะ
คุณน่า
คุ้น
เลือกกันเนี่ย
มันเหมือนกับเลือกแต่ตัวแพงอะ เหี้ย
เดี๋ยวสต็อป คุณน่า
คุ้น
เลือกกันเนี่ย
มันเหมือนกับเลือกแต่ตัวแพงอะ เปล่าไว้ในรูดิ
อ๋อ
อ่ะเรามาดูกัน
นักเลง
มาแล้วครับมาแล้วครับเปิดไมโครโฟนได้ภาคได้เลยมันจอดรถแล้วครับมันจอดรถแล้ว จอดปุ๊บหน้ารถนะ จริงๆมีกล้องฝั่งนู้นด้วยนะเดี๋ยวดูฝั่งมันจะมีตรงนี้อีกตัวนึง
ตอนทุ่ม 45
ทุ่ม 45ใช่ไหม แม่งเมื่อกี้เองอะ
มาแล้วครับลงจากรถมาแล้ว
มาแล้วครับ โจรขโมยกางเกงในครับ โคตรไอดอล ยังไงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ช่วย
ช่วยครับ
หมุนก่อนเช็คของก่อน
เลือกครับไอ้เฮีย
ขอบอยู่ไว้เท่านั้น
หน้าบ้านกูเลยเดี๋ยวกูติดรูปมึงตรงนี้เลยครับกูจัดให้ กูจัดให้เลือกด้วยไอ้สัตว์เจ็ดแม่
หมุน
<laughs> เลือกก่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
อืม ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวต้องขอดูกล้องแล้วก็ดูไอ้นี้เรามีกล้อง
ประมาณ18 ล้านตัว
ก็พี่ก็ดูตอนมาสวนมาเผื่อเห็นป้ายทะเบียน
เนี่ยเดี๋ยวสวนนี้ปุ๊บเราจะเห็นอันนี้ก็เป็นใบหน้านะครับและหมวกนะครับ แล้วก็รองเท้าครับมันใส่ถุงเท้ากับรองเท้าแตะนะครับแปลกๆแล้วก็เดินเก้งๆกังๆหน่อยนะเหมือนคนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนี่ยหลังแอนนะฮะตรงนิพัฒน์สงเคราะห์2ซอย3ครับหลังยวอันนี้ยานพาหนะฮะ รถสีแดงเวฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสีแดงเนี่ยมันขับผ่านคือคันนี้เลย ต้องระวังนะครับหลังยวนะครับบุคคลนี้เป็นปีๆแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าขโมยมาหลายปีแล้วที่ผมเริ่มติดกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เพราะว่ามันหายบ่อยฮะของกางเกงในเนี่ยหายบ่อยมากฮะ คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละแน่นอนผมว่ามีประมาณ 2-3 ปีมันขโมยหมดไปหลายตัวฮะครั้งนี้ เห็นเต็มๆฮะ เดี๋ยวผมจะปริ้นรูปมันเนี่ยติดตรงนี้เลยฮะติดเสาติดได้หมดนะฮะระวังด้วยครับนิพัฒน์สงเคราะห์2ซอย3หาดใหญ่ครับ อ๋อโอเค ทีเดียว เกงในคนในบ้านเกงในผู้หญิง อ้อมมานี่นะ อ้อมมานี่แล้วแบบความที่ว่ามันมืดนะ
อ๋อกล้องมันไม่มีไฟ
ไม่มี
อ๋อ
มันมีได้เขาแต่ปิดเอาไว้ จอดรถตรงเนี้ยพอจอดเสร็จปั๊บ คือผมปกติผมจะจอดรถอีกคันตรงนี้
ครับ
จอดรถอีกคันหนึ่งแล้วตอนนี้รถ เอาไปซ่อม
ครับ
จอดปุ๊บมันก็จะเลาะเข้านี่มา
อืม
เลาะมาโดยที่ช่องว่างตรงนี้ <laughs> คือก็มีบ้านคนเห็นนะคือผมไม่ได้จอดติดเนี้ย
อ่าครับ
แล้วก็เดินมาแล้วเกี่ยว แล้วก็กลับไปทางเดิมขึ้นรถไป
อ๋อไม่กี่คน
มาคนเดียว
อืม
โอ้โห3 ปีได้แล้วพี่คือ มันบ่อยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเดือนที่แล้วอ่ะก็โดน แต่ว่าเราไม่ได้ไล่ไงก็นั่นแหละพอรู้ว่าตากเมื่อไหร่รู้เวลาที่ชัดเจนเราก็
มันไล่เอา
ลองไล่ดูใช่
อืม อืม
สิบได้มั้งพี่10 กว่า10 กว่าคน ดีว่ะ
เออผมว่าเอารองเท้าไปขายยังได้อยู่นะ
นั่นไง งงกับมัน
ได้ไหมพี่ได้อยู่ ถ้าคนเล่นมันรู้อะนะ
ใช่ใช่ เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ประมาณสัก3 ปีได้แล้วครับก็คือปกติเนี่ยคือที่บ้านจะไม่มีกล้องวงจรปิด
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ากางเกงในมันหายไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันใครเอาไปฮะสุดท้ายก็เมื่อปีที่แล้วก็ติดกล้องแต่ก็ยังมีขโมยครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าบางทีเราตากผ้าแล้วก็ ลืมไว้2-3 วันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้มาไล่ขี้เกียจไล่
ครับ
แต่พอเมื่อ2 วันที่แล้วก็เลยลองมาไล่ดูเพราะว่าจำได้ว่าตากไว้กี่โมงตากไว้ตอนเที่ยง
ครับ
ก็ไล่ตั้งแต่เที่ยงเลยฮะก็เหมือนกับในภาพที่เกิดขึ้นนะครับก็เต็ม
ครับ ก็ พี่ตากไว้กี่ชั่วโมงอะที่เขามาเอาอะ
โอ้ยตากไว้ตั้งแต่เที่ยงแต่ว่าตอนที่คนเข้าบ้านอ่ะจริงๆแล้วเข้าตอนประมาณ ทุ่มกว่าๆ
ครับ
คือเหมือนเราเห็นอยู่อะตอนทุ่มกว่าๆ
ครับ
แล้วเราก็เข้าไปแป๊บเดียวฮะมันก็มาตอนช่วงค่ำจอดรถมาแล้วก็มีเลือกแล้วก็หยิบเอาไปเลย
อืม ครับตอนนั้นคนก็อยู่ในบ้าน
มีครับมีคนอยู่ในบ้านเพิ่งเข้าไปในบ้านด้วยคือเพิ่งออกมาเช็ค
อ๋อแต่ อ๋อครับ
คือเพิ่งออกมาเช็คความเรียบร้อยด้านนอกอะไรออกมา
เหตุการณ์แบบเนี้ยพี่ของพี่บ่อยมากไหมแล้วก็คนแถวบ้านนี้ หายบ้างไหม
แถวนี้อะครับแถวนี้คือเขาจะไม่ตากผ้าหน้าบ้านกัน
ครับ
แต่เป็นบ้านผมบ้านเดียวอะที่ตาก แล้วก็ถามว่าบ่อยไหมบ้านอื่นนี่ผมไม่รู้แต่ว่าบ้านผมนี่โคตรบ่อยเลย
อ๋อ บ่อยมากก็ที่
ผมว่าน่าจะมีเป็นสิบสิบครั้งอะ <chuckles>
ครับที่ติดกล้องเพราะว่าไม่ได้ของไม่ได้ คืออะไรนะโจไม่ได้กลัวโจรขโมยอะไรใช่ไหม
ใช่ครับปกติของรองเท้าตั้งไว้ก็ไม่มีหายครับเพราะว่า
ไม่หาย
ไม่มีหายเกงในหายอย่างเดียวก็เลยติดกล้องไว้เลยก็ถือว่ารวบไปทีเดียวเลยเพราะบางทีรถก็จอดหน้าบ้านด้วยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเหตุผลที่ติดกล้องก็คืออยากจะเจอว่ามันเป็นใครแค่นั้นเอง
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อมันหายบ่อยมากเลยใช่ไหม
คือ มันจะหมาคาบหรือว่าไก่จิกไปนี่ก็ไม่รู้แต่ว่าคือเนี่ยเมื่อ2
ครับ
วันที่แล้วก็คือเห็นเลยว่ามีคนเอาไป
เห็นจะๆเลยใช่ไหมพี่
จ่าๆเลยครับตรงนี้เลย
พี่ พอคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ
อืมไม่คุ้นเลยฮะโจรมันแปลกๆอ่ะมันใส่หมวกมาแต่ว่าหน้าเปิดนะแมสเปิดไว้นะเปิดไว้นิดนึง
ครับ แต่ว่าไม่คุ้นหน้าใช่ไหมพี่
รองเท้าใส่ถุงเท้าแต่ว่าใส่รองเท้าแตะนะมีถุงเท้าก็งงๆกับมันอยู่เหมือนกัน
ครับ เบื้องต้นเราได้แจ้งความอะไรหรือยัง
เบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งความครับผมกะว่าเดี๋ยวอยากจะได้อีกสักคลิปหนึ่งผมคิดว่ามันมาอีกแน่นอน
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็รวบรวมไม่แน่ผมก็คิดว่าในโรงพักก็น่าจะมีข้อมูลของคนนี้เพราะว่า
ครับ
มันขโมยของเราได้ก็น่าจะที่อื่นก็น่าจะโดนแถวๆนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้ครับ <chuckles> ไม่น่าจะไกล
ครับ ครับ มากที่หายเป็นกางเกงในผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
กางเกงในผู้หญิงครับก็คือเป็นของคนในบ้านนี่แหละครับ
ครับอยู่ปกติอยู่กันกี่คนครับพี่
อยู่กัน4-5 คนครับ
แต่ที่หายบ่อยก็คือกางเกงในของผู้หญิง
คือเสื้อผ้าอื่นไม่เคยหายเลยหายเฉพาะกางเกงในผู้หญิงเท่านั้นเลยครับ
ครับ ครับเสื้อในอะไรมีด้วยไหม
เสื้อในไม่หายครับไม่หาย
หายแต่กางเกงในเลือกเอาแต่กางเกงใน
กางเกงในเลย หรือ
เอาตัวที่มียี่ห้อด้วยไหมหรือว่ายังไงพี่
โอ้โหเลือกตัวดีเลยนะ <laughs>
อ๋อ มีการเลือกตัวเอามียี่ห้อด้วยใช่ไหมพี่
ใจเย็นเลยฮะเลือกหมุนตามในคลิปอะครับ <chuckles>